สวัสดีครับร้านตลาดไทแก๊สนะครับคลิปนี้ก็เป็นคลิปแนะนำและก็ทดสอบประสิทธิภาพการตัดของหัวปรับแรงดันต่ำนะครับยี่ห้อไฮแก๊สนะครับเป็นรุ่น safety ป้องกันแก๊สรั่วได้มีปุ่มกดนะครับ รุ่นนี้นะครับ คุณภาพสูงจริงๆนะครับก็ผลิตอย่างพิถีพิถันใช้เกรด A ต่างนั้นเลยนะครับนี่ครับ ป้องกันแก๊สรั่วได้นะครับสำหรับคุณลูกค้านะครับที่มีใช้เตาแก๊สอยู่ที่บ้านนะครับ ไปดูหัวปรับเลยครับที่เข้าหมุนเข้าถังแก๊สนะครับถ้าไม่มีระบบ safety แบบนี้นะครับคุณลูกค้าเปลี่ยนเลยครับเปลี่ยนมาเป็นใช้ระบบป้องกันแก๊สรั่วดีกว่านะครับตัวนี้ตัด1ครั้งลองว่าคุ้มแค่ตัดครั้งเดียวก็คุ้มแล้วนะครับ คือเผื่อครับเผื่อป้องกันไว้นะครับคนเราเนี่ยครับบางครั้งเนี่ยครับสังเกตนะครับต้องมีประกันทุกอย่างนะฮะพรบยังประกันเลยนะครับเพราะฉะนั้นในบ้านของเราเนี่ยนะครับ ไม่มองอย่ามองข้ามนะครับเพราะว่าแก๊สนี่อันตรายไอ้ตัวนี้สามารถตัดแก๊สได้ด้วยนะครับส่วนอุปกรณ์วัสดุที่ใช้นะครับทนทานนะครับเกลียวนะครับสังเกตนะฮะเกลียวเป็นทองเหลืองทั้งหมดเลยฮะเกลียวเข้าถังเป็นทองเหลืองนะครับเป็นทองเหลืองมีปุ่มกดป้องกันแก๊สรั่วนะครับปุ่ม safety นะครับแล้วก็มีลูกลอยนะครับอันนี้เขาเรียกลูกลอยนะครับรายละเอียดเนี่ยจะอยู่ในคลิปเลยนะครับสำหรับคุณลูกค้า ชมคลิปแล้วคุณลูกค้าสนใจก็โทรเข้ามาครับยี่ห้อไฮแก๊สนะครับประสิทธิภาพสูงนะครับประสิทธิภาพสูงแน่นอนนะครับ ชมคลิปรายละเอียดนะครับแล้วผมจะลอง ในคลิปจะลองทดสอบการตัดดูนะครับแต่ก็บอกว่าคุณลูกค้าอย่าทำตามนะครับเป็นเพียงแต่ว่าเราทดสอบประสิทธิภาพว่าการตัดของเราเนี่ยสามารถตัดถึงขั้นเหมือนปิดถังเลยนะครับลูกค้าชมคลิปแล้วครับถ้าชอบก็โทรติดต่อได้นะครับทางเบอร์ที่ให้นี้นะครับแล้วก็ทาง Facebook ทาง LINE ทาง YouTube ก็ติดต่อได้เช่นเดียวกันครับเรายินดีจัดส่งให้ทั่วประเทศเลยนะครับก็ชมคลิปอย่าลืมไลค์กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับเชิญชมคลิปนะครับเชิญครับ ครับสวัสดีครับร้านตลาดไทแก๊สนะครับคลิปนี้ก็เป็นคลิปแนะนำนะครับและก็ทดสอบนะฮะเป็น หัวปรับแรงดันต่ำใช้กับเตาในบ้านนะครับเตาบ้านทั่วๆไปนะครับเป็นแรงดันต่ำนะครับรุ่นนี้เป็นระบบ safety นะครับป้องกันแก๊สรั่วได้นะครับป้องกันและแก๊สรั่วได้เลยครับคือถ้าสายหลุดสายรั่วตัดนี่นะครับไฟแช็กลนตรงนี้ไม่ติดเลยนะครับเพราะว่าเขาตัดถังได้ 100% จริงๆนะครับตัวนี้นะครับมีปุ่มกดนะครับ มีปุ่มกดเพื่อให้แก๊สเดินนะพอแก๊สเดินมาปุ๊บนะครับพอปุ่มกดปุ๊บเนี่ยนะครับ พอกดปุ่มปุ๊บนะครับเดี๋ยวจะให้ดูนะครับกดปุ่มปุ๊บ นะ ยังไม่ได้เปิดแก๊ส <laughs> กดปุ่มปั๊บ ปุ๊บนะฮะสีเขียวจะขึ้นเลยไหมฮะนี่สีเขียวขึ้นเลยนะครับเนี่ยฮะถ้าตัดก็มันจะหุบลงไปนะครับพอแก๊สวิ่งผ่านเนี่ยเราจะเห็นนะครับแก๊สวิ่งผ่านอย่างนี้เลยนะครับอันนี้ตัดแก๊สได้ 100% นะครับเดี๋ยว เราจะทดสอบการตัดแก๊สนะครับแต่ต้องบอกกับคุณลูกค้านะครับ ไม่แนะนำให้ทำตามนะครับอันนี้เราทำเพื่อทดสอบนะครับทำตามไม่ได้อันตรายเพราะว่าผมทำลักษณะว่าทำเป็น3ทางฮะมีรูรั่วตรงนี้สมมติว่ามันรั่วตรงนี้นะครับสังเกตนะครับกดปุ่มปุ๊บ นะครับที่มือผมนี่สมมุติว่าใช้งานปกติแล้วนี่ต่อเข้า เตาแก๊สนะครับต่อเข้าเตาแก๊สสมมุติว่าที่มือผมนี่เป็นรูรั่วนะครับ นะตัดนะครับดังฟิตตัดนะครับเข็มไอ้ตัวนี้ก็จะกระเด้งลงมานะครับนะเก็บกลายเป็นสีแดงนะครับ นะฮะ ยี่ห้อไฮแก๊สครับ วัสดุทำตรงนี้เกลียวเป็นทองเหลืองแท้เลยนะครับทนแน่นอนอายุการใช้งานทนจริงๆนะครับทนมากๆใช้ได้หลายปีแล้วครับอายุการใช้งานแล้วก็ ด้านในนี่ครับแผ่นไดอะแฟรมนี่ครับมี2ชั้นนะครับมี2ชั้นเป็นใยถักเป็นใยแก้วถักด้วยแล้วก็เป็นผ้าใบอย่างดีเลยนะครับอันนี้จะแข็งแรงทนทานนะครับเดี๋ยวเราจะ ลองไฟให้ดูนะครับ สมมุตินะครับ สมมตินะครับ สมมติว่า เดี๋ยวผมกดปุ่มตรงนี้นะครับ กดปุ่มแก๊สวิ่งผ่านแล้วนะครับนี่สีเขียวแก๊สวิ่งผ่านแล้วนะครับ แก๊สวิ่งผ่านแล้ว อันนี้ นี่ครับ นี่นะที่มือผมนี่นะครับสมมุติว่าแก๊สรั่ว นะฮะตัดแล้วนะครับไฟดับเลยใช่ไหมครับ แก๊สรั่วแล้วก็ตัดทันทีเลยนะครับ เนี่ยนะครับ ความปลอดภัยได้ 100% จริงๆนะครับสายหลุดสายรั่วตัดได้นะครับตัวนี้ก็สามารถ ทำแบบอื่นได้อีกคือสามารถเช็ครั่วได้นะครับสามารถเช็คการรั่วไหลของแก๊สหรือแก๊สซึมได้ครับพอแก๊สซึมเนี่ยเรามีกลิ่นแก๊สเหม็นๆเนี่ยเราไม่รู้เอ๊ะมันรั่วตรงไหนนะครับการเทสการซึมก็ไม่ยากนะครับแค่เปิดนะครับแต่ว่าในเตาเนี่ยเราปิดสวิตช์ไว้นะครับเตาเราปิดสวิตช์ไว้นะครับแล้วเราก็กดปุ่มนะครับ กดปุ่ม สมมตินะครับกดปุ่มปุ๊บ ดูนะครับสีเขียวมันขึ้นมาใช่ไหมครับพอสีเขียวขึ้นมาแล้วคุณลูกค้าก็ ปิดถังแก๊สนะฮะ ปิดถังแก๊สไว้นะครับปิดถังแก๊สเหมือนว่ากักให้แก๊สมันอยู่ในสายกับระหว่างถังแก๊สกับเตาแก๊สเนี่ย ถ้ารั่วก็รั่วระหว่างนี้แหละ ทิ้งไว้สักชั่วโมงหนึ่งถ้าเกิดมันไอ้สีเขียวเนี่ยมันกลับกลายเป็นสีแดงอย่างเงี้ย แสดงว่ามันมีการรั่วซึมแล้วครับคุณลูกค้าก็เอาน้ำสบู่นะครับ ถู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 เอาน้ำสบู่ไล่ๆดูว่าตรงไหนมันรั่วนะครับอาจจะเป็นว่าไอ้สายตัวนี้ต้องตัดสายแล้วเสียบใหม่ไหมเพราะว่ามัน ยางมันตายแล้วอะไรเงี้ยสายมันตายแล้วเงี้ยก็ลอง test ได้ตัวนี้ สามารถ test ได้แบบนี้จริงๆนะครับและตัวนี้นะครับ เขาบอกว่า เขาไม่เชื่อนะครับว่า ตัวนี้สามารถ ปิดถังได้นะครับถ้าถังมันเสื่อมนะครับหมายความว่าวาล์วตัวเนี้ยมันปิดไม่อยู่นะครับปิดไม่อยู่แก๊สไหลออกตลอดเวลานะครับแน่นอนครับถังที่เวียนไปเวียนมานะครับในร้านแก๊สเนี่ยบางครั้งก็ใช้นานแล้ววาล์วมันก็เสื่อมปิดแก๊สไม่อยู่ไอ้ตัวนี้สามารถปิดได้ฮะ ปิดอุดแก๊สได้ก็คือว่าเราเปิดเราใส่เข้าไปแล้วเราเปิดนะครับแล้วเรา เวลาเปิดปุ๊บเนี่ย แก๊สมันพอเราอุดเข้าไปปุ๊บเนี่ยแก๊สมันก็จะไม่ออกเพราะว่ามันต้องกดปุ่มเราไม่ต้องกดปุ่ม แก๊สมันก็จะกั้นไว้ตรงนี้เลยเท่ากับว่าตัวนี้สามารถอุดถังรั่ว อุดถังที่วาล์วเสียได้ด้วยนะครับครับรายละเอียดเดี๋ยวรายละเอียดต่างๆเนี่ยนะครับก็ ถ้าสงสัยก็สอบถามเข้ามาได้นะครับที่ร้านตลาดไทแก๊สนะครับขอบพระคุณมากนะครับสวัสดีครับ